ทำเอาหลายคนจับตากันไม่น้อยสำหรับการคัมแบ็กคืนจอละครของนางเอกสาวเจนนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ หลังมีกระแสข่าวว่าจะมาประกบกับพระเอกหนุ่มหน้าใส กลัฟ คณาวุฒิ ที่เพิ่งมาเซ็นสัญญากับทางช่องสามแบบหมาดๆ และจะได้เจอนางเอกคนแรกเป็นรุ่นพี่สุดปังอย่างเจนนี่ในละครเรื่อง มัดหัวใจยัยซุปตาร์ โดยล่าสุดเจนนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณก็ได้ออกมาเผยภาพถ่ายคู่กับกลัฟ คณาวุฒิ หลังโผล่ไปเซอร์ไพรส์ในงานของหนุ่มกลัฟ ทำเอาแฟนๆกรี๊ดกร๊าดกันไม่น้อย แถมยังลงแคปชั่นว่า มัดหัวใจยัยซุปตาร์ คอนเฟิร์มละครเรื่องนี้มาแน่ เป็นคู่นี้จริงๆ ทางด้านกลัฟ คณาวุฒิก็ลงภาพคู่พี่เจนนี่พร้อมแคปชั่น สวัสดีครับคุณวา ซึ่งก็มีแฟนๆมากดไลค์กันรัวๆ พร้อมรอคอยจะได้ดูละครของทั้งคู่กันอย่างใจจดใจจ่อเลยทีเดียว